ที่จังหวัดเชียงราย มูลนิธิแม่ฟ้าหลวง จัดพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 21 ตุลาคม 2567
สรณัง คัจฉามิ คัจฉามิ ตติยัม ปาณาติปาตา เวระมะณี สมาธิยามิ
สัพพะภยวินาสายะ ปริตตัง สัพพะโรควินาสายะ
ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม ธนรักษ์ ศรีบุญเรือง 24 northern News เชียงใหม่ รายงาน